บางครั้งก็สุข บางทีก็ทุกข์ หมุนเวียนกันไปในแต่ละวันและเวลา ไม่สุขตลอดชีวิต และก็ไม่ได้ทุกข์ตลอดกาล ชีวิตก็เป็นเช่นนี้แหละ ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรยั่งยืน ไม่ว่าชีวิตจะเปลี่ยนไป เป็นแบบไหน แต่ยังไงชีวิตก็ต้องไปต่อค่ะ ชีวิตพื้นฐานความเป็นอยู่ของแต่ละคน แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน อย่าคิดเล็ก คิดน้อย ในสิ่งที่เราไม่มี จงพอใจในสิ่งที่มี โลภมากก็จะทุกข์มาก โลภน้อยก็จะทุกข์น้อย ถ้าเราเพียงพอ พอใจ เราก็จะไม่ทุกข์ อย่าพยายามเหมือนใครๆ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด คิดบวกกับตัวเอง บอกรักตัวเอง ชื่นชมตัวเอง พลังงานที่ดีจากตัวเราจะเป็นตัวเชื่อมสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเราค่ะ ฉลาดไม่ทันคนอาจถูกเอาเปรียบ แต่สิ่งที่ได้มาคือประสบการณ์ คือบทเรียน ถูกหลอกเสียรู้ เหมือนทำให้เราโง่ แต่ผลของมันทำให้เราเรียนรู้มากขึ้น หลงผิดทำให้เรารอบคอบในครั้งต่อไป หลงทางทำให้เรารู้จักเส้นทางเพิ่ม รู้ทางอย่าชะล่าใจว่าข้างหน้าจะไม่มีอุปสรรค คนเก่งไม่ใช่ว่าไม่อ่อนแอ คนอ่อนแอไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสแกร่ง คนกล้าไม่ใช่ว่าจะไม่ผิด คนผิดไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสแก้ไข มุมมืดทำให้เราหันหาทางสว่าง มุมอับทำให้เราหันหาทางออก มุมหนึ่งมีคนยกย่อง อีกมุมหนึ่งมีคนเยาะเย้ย เติบโตจากบาดแผล มันทำให้เรามีตำรา และระมัดระวังบาดแผลใหม่ ลำพองจนเกินไปทำให้เราอยู่ลำพัง อวดฉลาดเกินไปทำให้ไร้คนปรึกษาด้วย ทั้งบทเรียนประสบการณ์ สอนให้เราละเอียด สิ่งผิดเล็กๆน้อยๆ อย่าคิดว่าไม่มีผล ต้องรู้จักคิด พิจารณา มีสติเตือนตัวเอง ฝึกเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญา ฝึกใช้ความกล้าอย่างมีสติ ฝึกเปลี่ยนอริศัตรูให้เป็นมิตร ชีวิตทุกชีวิต ไม่มีใครราบรื่นเสมอไป อุปสรรคปัญหาทั้งปวง ทำให้ชีวิตเติบโตขึ้นแบบแข็งแกร่ง พร้อมจะฝ่าฟันก้าวข้ามอย่างมั่นใจค่ะ ข้อเสียของการเป็นคนใจดี ไม่มีใครเกรงใจ ใครก็คิดว่าเรายังไงก็ได้ คิดว่าเราคงไม่คิดอะไร บ่อยครั้งที่ความใจดีก็ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง เรื่องจริงที่เกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะใครใจดี ควรรู้จักเกรงใจ ไม่ใช่มาเอาเปรียบกัน 5 ข้อคิดชีวิตแจ่มใส 1. ไม่ชอบก็อย่าไปรับรู้ 2. ไม่สบายใจก็อย่าไปดู 3. ไม่นิยมก็อย่าไปตัดสิน 4. ไม่อยากได้ยินก็อย่าไปฟัง 5. ไม่เห็นด้วยก็อย่าไปเถียง กำลังใจไม่ต้องรอใครมาเติมให้ ตื่นลืมตาวันใหม่ ยิ้มให้ตัวเอง บอกกับตัวเอง สู้ๆนะ สิ่งดีๆ รออยู่ข้างหน้า ทุกปัญหาเราจะผ่านมันไปได้ เติมกำลังใจให้ตัวเอง เต็มแล้ว แบ่งปันให้คนใกล้ๆบ้าง กำลังใจยิ่งแบ่งกันไป หัวใจเราจะยิ่งอิ่มเอม ยิ้มนะ รักตัวเองนะ ให้กำลังใจตัวเอง ขอขอบคุณเจ้าของข้อคิดดีๆ ที่ Papa ได้นำมาเผยแพร่ต่อ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Papa ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆค่ะ